สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ครับ deck showcase วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ deck Ultra Necrozma EX ครับ ผมเชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้การ์ดฟรีจากอีเวนต์ใน Solo Mode เนี่ยก็คงอยากจะหา deck ให้กับการ์ดใบนี้เล่นกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ deck Ultra Necrozma ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น deck control ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการ set up board เนี่ยที่ค่อนข้างนานพอสมควร อาจจะเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่ช่วงกลางไปจนถึง late game แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ช่วง late game เท่าไหร่ เพราะว่า damage มันค่อนข้างต่ำ และเราไม่มีการ์ดที่จะมานวด damage ในช่วงต้นถึงกลางเกมสักเท่าไหร่ ถามว่ามันสามารถเล่นช่วงกลางเกมได้ไหม ได้ครับ ถ้าดวงในการจั่วการ์ดของเราเนี่ยดีมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวงในการจั่วการ์ดต้องดีขนาดไหนถึงจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูการ์ดโปเกมอนใน list การ์ดนี้กันก่อน ก็จะมี Lunala EX นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแกนกลางที่สำคัญมากๆสำหรับ deck นี้ เพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้ในการโยกย้าย Energy นะครับ ผมจะใส่เป็น Lunala EX เข้ามาเป็นจำนวน สอง ใบครับ แล้วก็ Cosmog อีกเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน โดยจะไม่ใส่ร่าง สอง นะ เพราะว่าเราจะ Evo ด้วย Rare Candy นะครับ ต่อมาก็คือ Giratina EX ครับ Giratina EX เนี่ย ผมเล่นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ เกมเนี่ย จังหวะที่จะใช้ Giratina EX ขึ้นตีเนี่ยจะน้อยมากๆ หลักๆ Giratina EX จะมีหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ประจำ deck ครับ มีหน้าที่ในการชาร์จจี้เพื่อให้ลูนาร่าเนี่ยทำการ move จี้ไปให้ Ultra Necrozma EX หรือไม่ก็ move จี้มาที่ลูนาร่าเพื่อใช้ตี เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเอาลูนาร่ามายืนรับ damage นะครับ เพราะว่าลูนาร่าเนี่ยเป็นการ์ดที่มีพลังชีวิตสูงที่สุดใน deck นี้ ส่วนการ์ดไฮไลท์นะครับที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือ Ultra Necrozma EX นั่นเอง อย่างที่บอกไปครับว่า deck นี้เนี่ยสามารถทำ damage ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมหากเราเนี่ยดวงในการจั่วการ์ดดีนะครับแน่นอนการ์ดที่เรา fix ว่าเราจะต้องจั่วให้ได้ตั้งแต่ช่วง turn แรกเลย นั่นก็คือกิราติน่า EX นั่นเอง ถ้าเราจั่วได้กิราติน่า EX ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะสามารถใช้ลูนาร่านะครับทำ damage เป็นจำนวน หนึ่งร้อย ได้ตั้งแต่ช่วง turn ที่ สาม จนถึง turn ที่ สี่ เลย ส่วน Ultra Necrozma นั้นหาก Energy Zone เป็นใจแล้วก็ generate energy เหล็กนะครับให้เราตั้งแต่ช่วงต้นเกม และเอามาติดให้กับ Necrozma เป็นจำนวน สอง เม็ดแล้ว หลังจากที่กิราติน่าเนี่ยชาร์จจี้พลังจิตเป็นจำนวน สอง เม็ดแล้วก็สามารถใช้ลูนาร่า move จี้นะครับมาให้กับ necrozma ex ได้เลย necrozma ex เนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้เป็นจำนวน หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ ตั้งแต่ช่วง turn สาม จนถึง turn สี่ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่นั่นแหละดวงในการจั่วการ์ดก็ต้องดี รวมไปถึงดวงในการที่จะให้ Energy Zone เนี่ย generate energy ตามที่เราต้องการก็ต้องดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น deck นี้เนี่ยอาจจะใช้ดวงเกี่ยวกับ สอง เรื่องนี้เนี่ยเยอะหน่อย ที่เหลือก็จะเป็นการ support ครับ ไม่ว่าจะเป็นโปเกบอลครับ เป็นจำนวน สอง ใบ Red Card เป็นจำนวน หนึ่ง ใบครับโปเกมอนคอมมูเป็นจำนวน หนึ่ง ใบครับ Rare Candy เป็นจำนวน สอง ใบ Beast Type นะครับเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ Professor Research เป็นจำนวน สอง ใบ Leaf Dawn แล้วก็ Red เป็นจำนวนอย่างละ หนึ่ง ใบด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของ Beast Type แล้วก็ Red เนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆเลยนะครับ อาจจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนไปใส่เป็นการ์ดใบอื่นก็ได้ แต่ที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยก็เพื่อจะได้ทำให้ Ultra Necrozma ex นั้นทำ damage ได้แรงขึ้น ถ้าเรามีสอง Knockout นะครับ บวกติด Beast Type เข้าไปเนี่ย Ultra Necrozma ก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วย ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เก็บการ์ดได้ค่อนข้างหลายใบแล้ว แต่ถ้าเราไปเจอการ์ดโปเกมอนที่มีพลังชีวิตเยอะกว่านั้น อาจจะจากการที่ติดผ้าคลุมเพิ่มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ Red เพิ่ม damage เข้าไปอีก combo นี้จะทำให้ Ultra Necrozma ex เนี่ยทำ damage ได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยกันเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่า combo นี้เนี่ยน่าจะ boost damage ให้กับ Ultra Necrozma เนี่ยได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ damage เนี่ยอาจจะเกินความจำเป็นไปสักหน่อย ก็อาจจะเปลี่ยนการ์ดหนึ่งในสองใบนี้นะครับไปเป็นการ์ดปั่นป่วนอื่นๆ อย่างเช่นน้องมานะครับหรือว่าอาจจะใส่กุสมามาสักใบก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับที่ผมรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องสงสัยแน่นอนว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่ลูซามิเนะเข้ามาไหม คือก่อนหน้าที่ list การ์ดนี้เนี่ยจะ final จนผมเอามานำเสนอทุกคนกันในตอนนี้เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เคยใส่ลูซามิเนะมา แต่ว่า มันไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถอดออกดีกว่า แล้วก็กลายเป็นว่าหลังจากที่ถอดลูซามิเนะออกเนี่ย เท่าที่ผมเล่นนะ ยังไม่เคยมีสักตาเลยที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าใส่ลูซามิเนะมา เราคงจะชนะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าลูซามิเนะอาจจะไม่ได้มีบทบาทกับ deck นี้สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ และนี่ก็คือ list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck Ultra Necrozma ex นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวไปดูครับว่าตอนเล่นจริงของ deck นี้จะเป็นยังไงกับช่วงของ Deck Showcase ครับ ถ้าเรามี Necrozma สองใบแบบนี้ เอาจริงๆนะการที่ผมใส่เข้ามาใน deck เนี่ย ผมไม่ได้ต้องการใช้สองใบพร้อมกันนะ คือต้องการใช้แค่ใบเดียวแหละ แต่ว่าเพิ่ม rate ในการจั่ว หรือไม่ก็เอาไว้ใช้ trade ตอนที่เราจั่วได้โปเกมอนคอมมูแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่า ใจจริงผมก็ไม่ค่อยอยากเอา Ultra Necrozma แบบขึ้น Active Zone เท่าไหร่นะ <laughs> เราจะเอาเป็นกิราติน่าก็ได้ทุกคน เพราะว่าหลักๆแล้วสำหรับผมกิราติน่าเราไม่ได้เอาไว้ใช้ตีเท่าไหร่อ่ะต้องบอกแบบนี้นะครับ หลักๆคือเหมือนเอาไว้ใช้เหมือนเป็นแบตเตอรี่ประจำ deck อ่ะต้องบอกแบบนี้ เออ แต่จะเอาขึ้นตีก็ได้ เพราะว่าถ้าเราจะมาดู damage กันจริงๆอ่ะ เราจะเห็นว่ากิราติน่า damage เยอะสุดนะ หนึ่งร้อยสามสิบ Ultra Necrozma จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ลูนาร่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่ Ultra Necrozma เราสามารถ boost damage ไปได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเล่นๆไป เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะฮะ อันนี้ก็จบ turn ไปก่อน ฝั่งนั้นเขาจะมีน้องหมาเอ่อร่างหนึ่งร่างสองไม่เท่าไหร่ แต่ว่าร่างสามเนี่ย <laughs> มันจะทำให้เราต้องใช้จี้เยอะขึ้นหนึ่งเม็ดนะครับ เออ ซึ่งถ้าเรา set board ได้ไวกว่าเขา ผมคิดว่าเราพอสู้ได้ แต่ถ้าเซตไม่ทันก็อาจจะมีปัญหา แล้วเนี่ย ยังจะมีเอเลเอเอเลลูโด เอลูเลโด <laughs> ยังจะมีเอลูเลโดอีกนะครับ ก็ปวดหัวอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เอลูเลโดนี่ ก็คือแบบกระโดดเตะก้านคอทีเดียวเราตุยเลยนะ เพราะเราจะใช้จี้เยอะมาก <laughs> อืม ตีหกสิบ ถ้าตอนนี้เราโยกจี้ไปเราจะตีหกสิบ หรือจะปล่อยตุยเลือดมันเหลือ มันโดนตีแล้วเลือดมันเหลือน้อยแล้วอะ หรือจะชาร์จจี้หน่อย หรือจะปล่อยใบนั้นตุยเลย อ่ะ มีสองเวนะครับ อ่ะ วางในคอสมาอีกใบแล้วกัน รอลีฟ ไม่งั้นก็ปล่อยตุย อ่ะ อาจจะ อาจจะดูเสี่ยงไปหน่อย แต่ผมขอเลือกเล่นเวนี้แล้วกัน โอ้ย มือก็เกิน <laughs> เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกคือเวลาเราเล่นเด็คเนี้ย จี้พลังจิตอะเราใช้แบบสเปะสปะได้เลยเว้ย จะติดอีลุงตุงนางจะใช้เอ่อดิสทิ้งหรือจะเอ่อรีทีทอะไรเงี้ยได้หมด แต่ว่าจี้เหล็กอะต้องพยายามเก็บไว้ เพราะว่าจี้เหล็กมันเป็นส่วนที่หายากสำหรับเรานะครับ จี้พลังจิตเนี่ย Energy Zone ก็ได้ กิราติน่าก็ก็ได้อะไรเงี้ย คือมันจี้พลังจิตมันสเปะสปะมากนะครับ มันเหลือกินเหลือใช้อะอะพูดแบบเข้าใจง่ายๆ เออ ว้าว ถ้างั้นอาจจะต้องเอากิราติน่าขึ้นไปก่อนนะเนี่ย หรือลูนาร่าก็ได้นะผมว่า ลูนาร่าดีกว่าเนาะ ลูนาร่าเลือดเยอะกว่า เพราะยังไงขึ้นไปก็ น็อกเอาท์เขาไม่ได้อยู่ดี ผมต้องการจี้เหล็ก อ่า โอเค จี้เหล็กมาละ ชาร์จก่อน รวบจี้ครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็ติดกิราติน่าไป หนึ่งร้อย หมับเข้าให้ มาละ ผมโดนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะ damage ตั้งต้นเจ็ดสิบปะ แล้วก็บวกอีกทีละยี่สิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เอ๊ะ มันบวกทีละยี่สิบปะนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ตีมาเลยเบเบ อ้าว เอาไง อ๋อ เออ ใช่ อีกเรื่องหนึ่งที่ควรระวัง อันนี้บอกไว้เลยนะครับ คือ บางคนอาจจะเข้าใจว่า คือลูนาร่าเนี่ยมันก็มีความอิสระในการโยกย้ายจี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือ ลูนาร่ากับกิราติน่าเนี่ย เวลาเราจะใช้ขึ้นตีอ่ะ เราไม่ เราสามารถรวบจี้จากกิราติน่าหรือลูนาร่าไปให้การ์ดที่อยู่ใน Active Zone ได้ แต่เราไม่สามารถรวบจี้จาก เอ่อ เอา ultra necrozma ได้ เพราะว่าตัว ability เนี่ยมันเขียนไว้ชัดนะครับว่าจะทำการ move จี้จาก เอ่อ โปเกมอนพลังจิตนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ต้องโยกตัวละ <laughs> เอ่อ โห ยากอะ ultra necrozma แล้วกัน เพราะตาหน้าเราก็จะใช้ตีละ แล้วก็จะตุยก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ผม discard ทิ้งผมไม่เสียดายแล้วนะครับ นี่ไงทำอีกชุดหนึ่งกันนะ แต่ถ้าจะเสียดายก็เสียดายแค่จี้แค่นั้นแหละ ถ้ามันจะตุยอะ ถ้าจะรวบแค่นี้ไปมันก็ยังตีร้อยยี่สิบไม่ได้ เออแต่ว่าผมว่ามันไอ้นี่ได้นะ อ๋อไม่ได้ ยังไงก็ต้องสี่จี้ครับ หมายตอนแรกผมจะใช้ move หนึ่งไง อะ ถ้างั้นยังไงก็ต้องจากลูนาร่าครับ โห ถ้ามีเอลูริโดนี่ก็ เออเอลูเรโดก็คือโดนเตะยับนะฮะ ไป ผมไม่ต้องการการ์ดอะไรละ เพราะฉะนั้นดิสทิ้งได้เลย โอ้โห โดนดิสไปเยอะอยู่นะ <laughs> โอ้ เขาก็โดนหนักเหมือนกัน เนี่ยไปหมดเลย <coughs> อืม เหลือสามใบ จี จี ครับ ปึ้ง หมด โอเคนะครับ ก็เอ่อผมว่า Ultra Necrozma เนี่ย ความเก่งของมันคือเราต้องทำ Ultra Necrozma ให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ถ้าเราสามารถแบบเซตเอ่อกิราติน่ากับลูนาร่าให้พร้อมใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมอะทุกอย่างมันจะ flow ไปหมดเลยนะครับ อืม
A few moments later.
อ้ายเริ่มด้วยกิราติน่าเสมอ <laughs> เหลือจะเชื่อ แต่มีลูนาร่ากับแคนดี้นะ เหลือแค่คอสมอก แล้วก็ necrozma necrozma เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ <laughs> คือถ้าไม่ได้เริ่มต้นด้วยจี้เหล็กอะผมว่าเน necrozma ก็รอไปก่อน แต่ว่าถ้าเริ่มต้นด้วยจี้เหล็กแล้วยังไม่มี necrozma นี่โคตรน่าเสียดายเลย เพราะว่าเรา move ได้หมด คือเรา move จี้พลังเอ่อจิตอะไรได้หมดเลย แต่ว่าเหล็กเรา move ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหล็กต้องใส่ให้ necrozma เสมอนะครับ โอ้โออ่ะ รอดูตาหน้า จบ turn ครับ ไม่อยากเอาลูนาร่าไปแลกเลยอะแต่ถ้าแลกแต่ถ้าแลกตาหน้าก็คือต้องได้ necrozma เพื่อที่เราจะได้ติดจี้เหล็กให้นะครับ ในสำรับมีการ์ดเยอะมากตอนเนี้ย <laughs> ลูนาร่าหนึ่งใบ คอสมอกสองใบ กิราติน่าหนึ่งใบ แล้วก็ ultra necrozma สองใบ มันก็วัดดวงเกิน โอเค ขอบคุณที่ปราณี ตีแค่ยี่สิบก็พอเนาะ <laughs> ฮึบ เลดว่ะ ใช้ไปก่อน เราจะให้เขามือดีอย่างเดียวไม่ได้ เพราะถ้าเรามือไม่ดีเขาก็ต้องมือไม่ดีด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ ต้อง necrozma นะ เท่านั้นเลย ไม่งั้นเสียดายจี้เหล็กแย่ อ้าว อีดอก เอ้ย เอาลูนาร่าไปแลกลูนาร่ากูจะบ้า จบ turn ฮะ <laughs> ทำไงอ่ะทีเนี้ยไม่มีการ์ดโปเกมอนเลยอ่ะ เสียดายอุตส่าห์จี้เหล็กมา มาละ แต่เราตีตุยเลยนี่ แต่เราโดนร้อยนึง เออว่ะ แต่ถ้าเราตีคืน ถ้าเราตีคืนแล้วก็แอะนำจะโม โปเกบอล เกลาติน่า คอสมอก ลูนาร่า แคดดี้ ไม่มี เราไม่ เราไม่มี อ่า เหลือเลือดสาม ได้ เออ ได้อยู่นี่ว่า เหลือเลือดสิบหน่วยไง Professor ก่อน เอ้ย เดี๋ยว อืม จริงๆมันต้องโปเกบอลก่อน เลิศ ไม่มีอะไรมาเลย ปึ้ง นี่ไงมาละ ตีดีไหม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมี อืม วัดดวงแล้วกันอะ จบเทิร์นครับ ไม่ได้เสียดายที่จะเสียสองน็อกนะ เสียดายจี้ จี้เยอะมาก แต่ตาหน้าต้องถอยครับ อยากได้แคนดี้จังเลยอ่ะ เรียบร้อย กิราติน่าผม บายบาย เอือ เรื่องนี้น่าจะถอยนะ อืม necrozma ขึ้นครับ ต้องชาร์จ ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยอะ ให้ตายเถอะ อืม เอ่อ ติดไปเลย ตาหน้าติดจี้เหล็ก แล้วก็ใช้ดอนดึง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะชนะได้ อ่ะ มาละ มาไหม แน่นอน ซิลเวอรี่มันทำง่ายนะ ใครที่แบบว่า เอ้ย เล่นลูกาลูกันทำง่ายกว่าผมบอกเลย อีนี่ อีนี่ก็ง่ายพอกัน <laughs> ไม่ต่างใช่ไหม ไป เกือบ นี่ตานี้เราไม่มีลูนาร่าก็ยังพอเล่นได้นะฮะ ลุย เราก็ discard พับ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 หมดมือเลย <laughs> เย้ เห็นไหม มันก็พอเล่นได้แหละ แต่ว่าอาจจะต้อง อัน อันนี้เราก็พูดกันตามจริงเลย อาจจะต้องแบบภาวนาให้เขาแบบมือ brick หรือว่า set board ช้ากว่าเราสักนิดนึง บวกกับเราก็ต้องมือดีในระดับหนึ่งด้วย จี้ด้วย <laughs> สำคัญหมดอะ เอาจริงอืม
A few minutes later.
ขาดหลายอย่างอยู่นะ เพราะฉะนั้นความหวังอยู่ที่ Professor สองใบนี้แหละ <laughs> เขาเปิดด้วยเคเลสทิล่า แล้วเป็นอะไรชอบได้เล่นคนแรกนี่ผมก็งงตัวเองเหมือนกันเนี่ย Professor ป่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค ได้กิลาติน่าก็ happy ละ เดี๋ยวตาหน้ามาดูกัน ถ้าได้ necrozma เราจะได้เริ่มติดจี้เหล็กเลยนะครับ ยังไม่ต้องรีบแลกตัวนะ จบ turn เดี๋ยวใช้ Professor ก่อน ถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรกแต่เราจั่วได้กิลาติน่า ผมว่าเราไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้น เออ แต่ถ้าได้เล่นเป็นคนแรกแล้วไม่มีกิลาติน่าเนี่ยก็คือ นั่งหงอยแล้วกดจบ turn ไปซะ <laughs> อ่า มือสวยจริงๆ โดนแมลงสาบอีกแล้ว อืม คอสมอกจะมีเวลาอีกสอง turn นะ ถ้ายัง อีโวไม่ได้ก็คือตุยเย่ค่ะ <laughs> Professor ป่ะ อยากได้ necrozma จริงนะ จะได้ติดจี้เหล็กได้ โอเค ป่ะ necrozma เท่านั้น necrozma ลูนาร่าก็ได้อะ โอเค ไป เสียดายจี้เหล็กอยู่ จี้เหล็กเดี๋ยวอาจจะใช้ดอน move เอาแล้วกันเนาะ เพราะว่าลูนาร่ามัน move ได้แค่จี้พลังจิตไง จบ turn ครับ necrozma จะมาเมื่อไร ขาดจี้เหล็กอีกเม็ดหนึ่ง มาดูกันว่า necrozma จะมาก่อน ห <laughs> รือจี้เหล็กจะมาก่อนนะครับ เก้าใบ อยากเอานี้ไปตีอยู่นะ อ่านี่ไงมาละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เหลือจี้เหล็ก เรา อืม ผมว่าเราดึงได้นะ ดึงมาตี อีแมงสาบนี่ก็รำคาญมันเหลือเกิน <laughs> โอเค เอ่อ จบ turn ครับ ปะ อยากได้จี้เหล็กอะ มาดูกันว่า turn หน้าเป็นจี้พลังจิตแล้วถัดไปเป็นเหล็กไหม ถ้าเป็นเหล็กก็ได้ใช้ necrozma ถ้าไม่ใช่เหล็ก อาจจะได้ใช้กีราติน่าจบเกมรอบเนี่ย ถ้า โอเค ตอนนี้เขาอยากทำยุงให้เสร็จไปไวละ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะใช้พีโรโมซ่า นั่นแหละกำลังจะบอกว่าถ้าเขาใช้พีโรโมซ่า เขาจะยิ่งทำยุงช้า โอ้ my gosh ผมก็ไม่กล้าเอาลูนาร่าไว้แบบนี้หรอกจริงๆ <laughs> แล้วทีนี้ยังไงอะ เราจะเอาอะไรมายืนรับ damage ดี นี่ไง เราเจอตัวตายตัวแทนแล้ว <laughs> เหล็กก็ยังไม่มาทุกคน ตอนนี้รอเหล็กอย่างเดียวเลย หรือจะยอมเสียลูนาร่า ผมว่าได้นะ เราเอาลูนาร่าตี แล้วตาหน้า ไม่พอ เพราะว่ามันทำ damage ได้แค่หกสิบ ผมต้องใช้ดอนดึงจี้ไง เพราะฉะนั้นเราจะใช้เลสไม่ได้ ถ้าจะใช้เลสต้องใช้ตานี้ เอาเอางั้นไหมล่ะ ใช่ถูกต้องครับ ได้ ไป แต่เขาก็อาจจะถอยอยู่ดีป่ะ ผมว่าเขากัดฟันตี ไม่รู้ว่า ไป วัดดวงไปเลย เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราว่าเรามีดอน เขาก็เลยอาจจะคิดว่าเราแบบ turn หน้าเราไม่น่าจะตีได้อะไรแบบนี้ เสียวแอบเสียว <laughs> โอเค เป็นไปตามแผน ติดกับดัก อุยตะ เป็น feel นี่ไง ยูกิโอ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ไป เออ จบฮะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ necrozma ex นะครับ คือต้องบอกก่อนว่า โดยปกติแล้วเนี่ย พวกการ์ด promo อะไรต่างๆอะนะ ที่เกมแจกฟรีเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดจนถึงปัจจุบันอย่างเช่นผม หรือว่าผู้เล่นหลายๆคนเป็นต้นเนี่ย เราจะไม่ค่อยคาดหวังอยู่แล้วครับ ว่าการที่แจกฟรีมันจะเก่งหรือว่า สามารถเอามาใช้ไต่ rank หรือเอาไปใช้แข่งจนติด top meta ได้ เราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น แต่ว่าขอแค่เป็นการ์ดที่เล่นสนุก หรือว่ารู้ว่าเออคอนเซปต์มันประมาณนี้จะเอามาเล่นยังไงดีให้สนุกแค่นั้นพอนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ necrozma ex เนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังมาก ถามว่ามันพอจะเล่นได้ไหม ผมว่าก็เล่นได้ในระดับหนึ่ง คือก่อนหน้าที่ผมจะมาทำ deck showcase คลิปนี้เนี่ย ผมได้ตั้งไลฟ์ที่ลองให้ทุกคนเนี่ยตั้ง deck necrozma นะครับ ของตัวเองขึ้นมา แล้วผมจะเอา deck ของผมเนี่ยไปใช้สู้ ปรากฏว่าผมเล่นไปเกือบ ยี่สิบ เกมอ่ะ ผมสามารถใช้ deck necrozma deck นี้เนี่ยชนะ deck Necrozma ของคนดูเกือบทั้งหมดอ่ะได้เลย ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า deck เนี้ยน่าจะเป็น deck ที่ จะบอกว่าดีที่สุด เดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีก เอาเป็นว่าเกือบจะดีที่สุดของ Necrozma แล้วกัน ในอนาคตไม่รู้ว่าจะมีการ์ดอะไรที่จะมา support ทำให้ดีได้มากกว่านี้ไหม แต่เอานะวันนี้ก่อน ผมว่า deck เนี้ยใช้ได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ อยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะครับว่าจะหยิบเอา deck นี้ ไปเล่นในโหมดไหน ผมคิดว่าถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อน หรือว่าเอาไปเล่นใน random หรือว่าเอาไปเล่นในโซโล่คิดว่าเล่นได้ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้ไต่ rank หรือว่าเอาไปใช้แข่ง คิดว่าไม่น่าจะ win flow ขนาดนั้น อันนี้ผมขอเตือนด้วยความหวังดีนะครับ แต่ว่าถ้าจะลองหยิบไปเล่นก็ได้ deck นี้จะเก่งต่อเมื่อการ์ดขึ้นมือเท่านั้น แต่เท่าที่ผมลอง cooking มา deck เนี้ยโอกาสมือ brick ค่อนข้างน้อยนะ ผมว่าผมทำ deck นี้ได้ดีในระดับหนึ่งเลย ก็ลอง copy ไปเล่นตามกันดูแล้วกันครับ